คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จะทำเพื่อแบ่งปันแนวทางหวยต่างๆเท่านั้น ไม่ได้มีจุดประสงค์ยุยงหรือชักชวนแต่อย่างใด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับ พบกับพวกเราจากช่องแนวทางหวย วันนี้มาแนะนำหวยลาวประจำวันพุธที่ หก กรกฏาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า ก็ก่อนที่เราจะไปดูแนวทางเราไปดูผลหวยลาวงวดที่ผ่านมากันก่อนนะครับ หวยลาวประจำวันจันทร์ที่สี่ที่ผ่านมานะครับ ก็ด้านบนออก แปดสามศูนย์สาม ด้านล่างออก แปดสาม ส่วนเลขเด่นที่แนะนำในวันนี้ก็คือ เจ็ด และ สอง นะครับ ท่านสามารถซื้อ เจ็ด สอง เจ็ด เก้า สอง เก้า สามตัว เจ็ด สอง เก้า นะครับ สุดท้ายนี้ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจเพื่อไม่ให้พลาดสำหรับแนวทางหวยงวดต่อไปกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ